ที่เราโดนซาแซง
ถามเรื่องล่าสุดที่ไปแจ้งความ
ที่เราไปแจ้งความ
ไปแจ้งความด้วยเหรอ
ซาแซงอะค่ะ
ที่ไปแจ้งความจริงๆคือเมื่อหลายเดือนที่แล้วหรือเปล่านะที่หนูเคยสัมภาษณ์ไว้อะค่ะคือก็รู้ว่าตัวเองว่ามีคนตามไปถึงคอนโดอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ซึ่งหลิงก็มอบอำนาจให้ทางช่องไปจัดการแล้วใช่
5 รายนี้คือกลุ่มเดียวกัน
ก็น่าจะเป็นกลุ่มเดียวกันนะคะใช่
เห็นคุณตำรวจบอกว่า
สิ่งที่เราโดนกระทำคืออะไรบ้าง
อะไรนะคะ
เรา
สิ่งที่เราโดนกระทำต่างๆคืออะไรบ้างคุกคาม
ก็ เท่าที่ทราบมาก็คือ โดนตามรถ อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ อาจจะแอบ
บ้าง
ใช่แอบตามมาถึงพื้นที่ส่วนตัว อืมประมาณนี้ค่ะ
มีพฤติกรรมไหนที่เรารู้สึกว่ามันรุนแรงมากเลยอ่ะ
จริงๆถึงพื้นที่ส่วนตัวหลิงก็รู้สึกว่ามันรุนแรงมากเกินไปแล้วใช่
ก็
คือ
ค่ะ
ก็คือห่วงความไม่ปลอดภัย
ล่าสุด
ใช่ค่ะ
ล่าสุดเห็นว่าคือคนขับรถก็คือถูกไล่ออกไปแล้วเพราะว่าเขา
คนขับรถของน้องออมมี
มีคนขายข้อมูลให้กับ่ซาแซง
ใช เท่าที่ทราบมานะคะจริงๆคือ อันนี้ก็ต้องรอน้องออมเป็นคนชี้แจงเพราะว่าตอนนี้มันก็มี คนที่ต้องรับผิดชอบฝั่งนี้เขาเรียกว่าอะไรทนายเหรอหรือว่าทางช่องเขารับผิดชอบอยู่แล้วแต่ว่าเท่าที่ทราบมาก็คือน้องออมก็ ไล่คนที่ส่วนเกี่ยวข้องออกแล้วใช่
อย่าง
เพราะว่า
ค่ะ
ที่เราตอนที่เราอยู่ด้วยพฤติกรรมเขาเป็นยังไงบ้าง
อืมจริงๆหลิงก็ไม่ได้ไม่ค่อยได้อยู่กับคนรถ ของน้องออมนะคะใช่ก็ไม่ได้สนิทค่ะแต่ว่า ดูภายนอกก็ดู ปกติไม่ได้แบบไม่ได้มีอะไรใช่
น้องออมมีเครียดมีกดดันอะไรไหมครับเพราะมันเป็นคนใกล้ตัวด้วยแล้วเป็นคนที่ไว้วางใจด้วยแต่ว่าก็กลับถูกขายข้อมูลสำหรับเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่จริงๆก็แอบเป็นห่วงน้องออมหมายถึงว่าคือเราก็แชร์กันทุกเรื่องว่าเออช่วงนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างก็รับรู้แล้วว่าเออน้องออมก็มีกังวลคือมันใครที่โดนมาก็คงกังวลแล้วก็เครียดแหละที่โดนคนใกล้ตัวทำแบบนี้เขาก็คงแบบเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ใน
หลิง
ใช่
ตัวหลิงเอง
ให้กำลังใจออมยังไงบ้าง
ค่ะหลิง
ให้กำลังใจออมยังไงบ้างที่เห็นว่าเครียดอยู่เหมือนกัน
ใช่ตอนนี้จริงๆตอนนี้น้องออมดีน้องออมดีขึ้นนะคะหลิงก็ให้อาปูไงอาปูชิคกิ้นมาเยียวยาจิตใจ
อืมแต่ว่าส่วน่ตัวคือออกนอกจากไล่ออกแล้วก็ดำเนินคดีกับคนนั้นด้วยไหมครับเพราะว่า
ใช ใช่
ข้อมูลของเราก็เหมือนเขาก็เอาไปขายด้วย
ใช่ก็อาจจะมีส่วนนี้ก็ต้องให้น้องออมมาชี้แจงแล้วก็ส่วนน้องออมก็มีมอบอำนาจให้ทางช่องด้วยค่ะ
ทางช่องเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ให้เขาดำเนิ
ของหลิงยังไม่ถึงกับ
น เรื่องนี้ต่อค่ะ
เจอปัญหาเหมือนออมใช่ไหมที่แบบคนขับรถ
แบบนี้ใช่ไหม
ทำเรื่องน่าตกใจมากเลย
อืมคือหลังจากเรื่องลิหลิงก็มีคุยกับคุณรถเพิ่มเติมด้วยว่าเออมีเกิดเห็นเพราะว่าพอคุณรถอยู่ด้วยกันก็จะมีการพูดคุยกันก็ เออก็ทราบคร่าวๆค่ะแล้วก็ถามว่าเออได้ทำไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พูด หมายถึงว่าบอกความแบบ
ความจริง
ไม่ได้ความจริงว่าเออห้ามนะไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้มาตรการในการดูแลตัวเองอะค่ะของทั้งสองคนเข้มข้นขนาดไหนคะหลิง พอเจออะไรแบบเนี้ย
พอเรื่องนี้ พอเรื่องนี้ออกก็มีเขาเรียกว่าบอดี้การ์ดเข้าทันทีเลย
อ๋อก็คือจ้างบริการเพิ่มเหรอ
จริงๆ จริงๆไม่ ถ้าชีวิตประจำวันไม่ถึงกับมีบอดี้การ์ดขนาดนั้นคือหลิงกับน้องออมยังใช้ชีวิตปกติอยู่ค่ะแต่ว่าพอ
ครับ แต่พอเจอแบบ
มางานอะไรอย่างเงี้ยค่ะทางผู้จัดหรือว่าทางช่องหรือว่าเวลาเราออกไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มีคนที่มาดูแลความปลอดภัยเราเพิ่ม
พี่หลิงมันเกิดการระแวงมากขึ้นไหมเพราะว่าทุกย่างก้าวของเราตอนนี้มันต้องระวังมากขึ้นเรื่อยๆเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
อืมจริงๆถามว่ามีไหมก็มีค่ะใช่ อืมแต่ว่า ก็ไม่รู้จะทำยังไง
อืม
ใช่มันก็ได้แค่แบบ ระวังตัวให้มากขึ้น แล้วก็ ถ้าจับได้ก็จะดำเนิน
คดี
คดีใช่
เพราะว่าแต่ละคนที่เราเดินผ่าน
เราเสียใจไหม
แบบ
เสียใจไหมที่
เสียใจไหมกับ
เสียใจ
โดนแบบนี้เพราะว่า
ที่มัน เป็นเกิดเรื่องแบบนี้กับเราเพราะว่ามัน
เพราะมันเป็นของที่เราไว้ใจ
เป็นคนที่เป็นแฟนคลับเป็นอย่างเงี้ยพี่หลิง
คนใกล้ตัวเราอะไร
อื
ถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับหลิง
ม เสียใจสิเพราะว่าคนใกล้ตัวหลิงก็คือหลิงให้ใจเต็มร้อยอยู่แล้วใครที่แบบว่าเราให้ใจไปแล้วเขาแบบ ทำอย่างงี้กับเราเราก็เสียใจใช่
โอเคเดี๋ยวคำถามเดียวเลย อ่ะโอเคค่ะคำถามสุดท้ายหลิงอยากบอกอะไรถึงซาแซงถึงคนที่ทำอะไรที่แบบคุกคามเนาะเกินความพอดีกับทั้งหลิงทั้งออมอะคะลูก
อืมก็อยากจะฝาก อะไรดีอะจริงๆอยากให้หยุดการกระทำแบบนี้ซึ่งเราก็ ออกมา action ชัดเจนแล้วว่าถ้าจับถ้าเจอแล้วเราก็จะดำเนิน
คดีเลย
คดีนะคะก็เพราะฉะนั้นใครที่แบบ ยังตามอยู่ก็วอนให้หยุดเลยดีกว่า เวลาทำงานเราก็เต็มที่กับแฟนๆทุกคนจริงๆหรือว่าใครที่ ใครที่ไม่ชอบเราก็อย่าทำแบบนี้เลยมันแบบทำร้ายจิตใจ ของศิลปินมากๆอืม
ไม่มียอมความใช่ไหม
ไม่มียอมความค่ะ
เออสู้ถึงที่สุด
ใช่ สู้จนถึงที่สุด
โอเค